เป็นปกติธรรมดาเนาะเพื่อนเราคือ buddy หรือเพื่อนกันที่ขึ้นรบด้วยกันเขาจะพูดง่ายๆแต่ละคนสามารถที่จะตายแทนกันได้ในสนามรบนะฮะเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะช่วยเราแล้วในสนามรบ
อืม
ลูกเมียครอบครัวหรือคนอื่นก็ช่วยเราไม่ได้ครับพ่อแม่ช่วยเราไม่ได้ คนที่จะช่วยเราได้ในสนามรบก็คือเพื่อน เพื่อนที่เป็นนักรบด้วยกัน
ครับ
เพื่อนจะช่วยกันทีนี้พอเราเห็นเพื่อนบาดเจ็บล้มตายเนี่ย ก็จะเกิดมีความรู้สึกแบบว่าถ้าเกิดเราเป็นอย่างเขาเนี่ยจะเป็นยังไงครอบครัวเราจะอยู่ไงก็คิดแต่ว่าคิดแป๊บหนึ่งมันเข้ามาในสมอง
อืม
มันก็จะหายออกไปเพราะว่า เรามารบเพื่อชาติ
ครับ
ไอ้สิ่งนี้เราต้องตัดออกไปหมดเลยเรื่องครอบครัวเรื่องญาติพี่น้องเนี่ย
อืม
เราพร้อมที่พลีชีพตลอดนะฮะก็เลยบางครั้งความรู้สึกมันก็ต้องเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมเราเป็นคนเนี้ย
ครับ ครับใช่ๆ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนโดนยิงมั่งเหยียบกับระเบิดมั่งขาขาดพิการเราเห็นแบบเห็นบ่อยครั้งแบบมันจะแวบเข้ามาในสมองเลยแต่เราก็ต้องตัดออกไปภายในช่วงเสี้ยววินาทีต้องตัดออกไปเพราะว่าข้างหน้าเรายังมีศัตรูมีฝ่ายตรงข้ามรอที่จะสังหารเราอยู่มันเป็นลักษณะนี้ครับสิ่งต่างๆที่มันกวนรบกวนสมองรบกวนจิตใจเราเนี่ย
อืม ครับ อืม ตัดออกไปเลย
ตัดออกไปเลยข้างหน้าคือศัตรูอย่างเดียวที่เราจะต้องต่อสู้เพื่ออธิปไตยของเราครับ
ครับ ครับ